เปิดตัวแล้วที่เกาหลีใต้ LG Q เก้าสิบสอง ห้าจี สมาร์ทโฟนรุ่นกลางใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี กันน้ำ IP หกสิบแปด มาตรฐานกองทัพสหรัฐ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เปิดตัวแล้วที่เกาหลีใต้ LG Q เก้าสิบสอง ห้าจี สมาร์ทโฟนรุ่นกลางใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี กันน้ำ IP หกสิบแปด มาตรฐานกองทัพสหรัฐ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทาง Lg ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น เอลจี Velvet ห้าจี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น LG Q เก้าสิบสอง ห้าจี ตามมาอีกรุ่นแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น LG Q เก้าสิบสอง ห้าจี เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นประหยัดของ LG Velvet ห้าจี ที่มีดีไซน์สวยงามคล้ายรุ่นพี่เลยครับ พร้อมงานประกอบที่แข็งแรงทนทานกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปในท้องตลาดอีกด้วยครับ โดยผ่านการรับรองความทนทาน Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ จี ซึ่งเป็นมาตรฐานของกองทัพสหรัฐ จึงเป็นสมาร์ทโฟนที่มีทั้งความสวยงามและความแข็งแกร่งในเครื่องเดียวกันเลยครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้าสี่ คูณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม คูณ แปดจุดสี่เก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus เจาะรูฝังกล้องหน้าตรงกลางขอบด้านบนเพื่อใส่กล้องหน้าครับ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ที่รองรับ ห้าจี ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ microSD ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย ยู เอ็กซ์ เก้า ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้อง depth ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มี เอ็น เอฟ ซี Lg Pay มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีลำโพงสเตอริโอระบบเสียง เอ ไอ Sound รองรับความทนทานมาด้วยมาตรฐานกองทัพ Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ Ceramic White Mirror Titanium และ Mirror Red ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ สมาร์ทโฟนรุ่น LG Q เก้าสิบสอง ห้าจี จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศเกาหลีใต้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ โดยมีราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน วอน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายที่ประเทศอื่นๆนะครับ ส่วนบ้านเราคงหมดสิทธิ์นะครับ